สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับผมพ่อคือเก่าครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ตำบลหัวนาคำนะครับอำเภอ ยางตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนะครับเนาะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ การเปิดตลาดนะครับเนาะตลาด มื้อแรกเนาะครับมื้อนี้วันที่เจ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่ครับ การเป็นการเปิดตลาดนัดมื้อแรกเนาะครับเนาะสำหรับท่านใดพี่น้องท่านใดที่อยากซื้อนะครับอยากหานะครับเนาะ ซื้อวัวซื้อควายแลกเปลี่ยนเนาะครับเนาะก็สามารถมาซื้อมาหาได้เนาะครับเนาะอยู่ที่ ตำบลหัวนาคำนะครับพี่น้องนะครับตำบลหัวนาคำนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกครับพี่น้องครับอ่ายังบ่ทันได้คึกคื้นนะครับเนาะยังบ่ทันได้คึกคื้นปานใดแต่ว่าแล้วก็ผมมาผมมาสวยนะพี่น้องผมมาสวยมาช้านะครับเพิ่งเพิ่งแล้วงานเนาะครับเพิ่งก็เลย อ่ามาบ่ทันเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเด้อครับประชาสัมพันธ์ก็ ตลาดนัด อ่าทุกวันอังคารเนาะครับทุกวันอังคารนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากมาซื้ออยากหานะครับเนาะ มาซื้อมาหาได้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อพอดีมื้อนี้ ผมจะเลิกงานครับมาช้าครับพี่น้องครับมาบ่ทันครับ มามาบ่ทันกันนะครับเนาะก็เลยต้อง ก็เลยเป็นการขอประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้องนะครับเนาะให้พี่ให้น้องนะครับนัดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อวันอังคารนะครับ ช่วงเช้านะครับเนาะช่วงเช้าวันอังคารนะครับให้มาซื้อมาหาได้นะครับพี่น้องเด้อท่านท่านใดสนใจนะครับ นะครับ เพิ่นเริ่มเอาขึ้นรถกลับแล้วครับเพราะว่ามาช้าผมมามาช้ามื้อนี้ นะครับ มาช้ามาบ่ทัน นะพี่น้องเด้อก็สิให้เบิ่งบรรยากาศแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้องเด้อ ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับ นะครับ นัดหน้าเด้อพี่น้องเด้อวันอังคารนัดหน้านะครับวันอังคารนัดหน้าท่านผู้ใดพี่น้องท่านใดสนใจก็ มาได้นะครับเนาะติดติดถนนสี่เลนนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับนี่ครับ สี่เลนปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันติดปั๊มน้ำมันธงชัยปิโตรเลียมนะครับเนาะ นี่ครับบริเวณปั๊มน้ำมันธงชัยปิโตรเลียมบ้านหัวนาคำนะครับตำบลหัวนาคำนะครับ พี่น้องเด้อ มาบ่ทันมื้อนี้ครับขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับมื้อนี้ เลิกงานก็ ออกมา ออกมาก็เพิ่นแล้วๆครับเพิ่น เพิ่นขายเบิดแล้วครับเพิ่นเลิกแล้วนะครับเนาะพี่น้องก็เลยมาบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเดี๋ยวงวดหน้าผมสิมาถ่ายใหม่ครับพี่น้องครับสิมาแต่เช้า <laughs> งวดหน้าเด้อครับกดติดตามกดไลก์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้เป็นกำลังใจนะครับเนาะ งวดหน้าพี่น้องงวดหน้าสิมาถ่ายใหม่ครับ มื้อนี้เพิ่นเก็บแล้วครับ <laughs> แล้วๆนะครับ งวดหน้านะครับ เดี๋ยว วันพุธพฤหัสก็สิไปถ่ายให้พี่น้องนะครับย่างอยู่ทางศรีธาตุนะครับเด้อตลาดนัดศรีธาตุนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าให้พี่ให้น้องนะครับ นะครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละครับผมเดี๋ยวก็จะไปถ่ายนะครับตลาดนัดศรีธาตุให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ อ่าท่านใดที่ อยาก เบิ่งราคาควาย สวยๆถูกๆก็รอนะครับเด้อวันพุธนะครับวันพุธพฤหัสนี่แหละครับเดี๋ยวไปถ่ายให้พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งวันพฤหัสนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นเก็บไปแล้วครับผมก็จะบ่ไปรบกวนเพิ่นเนาะครับเนาะบ่ไปรบกวนเพิ่นเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นไอ้ จ่ายเงินกันแล้วรับเงินกันแล้วเพราะว่าเพิ่นบางคนก็จะอ่ากำลังวุ่นวายกับการเก็บคนกลับนะครับเนาะคนกลับบ้านนะครับ เพราะว่ามันวายแล้วครับตลาดวายแล้วมาช้านะครับพี่น้อง ก็เพิ่นกำลังนับเงินกันแล้วนะครับบ่ไปรบกวนเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็ อาจจะต่อรองกันอยู่เพราะว่า เก็บตกนะครับเก็บตก ครับผมสิให้พี่น้องไปเบิ่งเส้นทางเนาะครับเนาะพี่น้อง มาครับ นี่เพิ่นก็แก่กลับแล้วครับนะครับแก่กลับบ้านแล้ว นะครับเพิ่นแก่กลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่ามันบ่มีคนแล้วนะครับมันวายแล้วผมมาช้านะครับ แต่ก็นัดแรกนะครับนัดแรกก็ยังบ่ทันหลายเนาะพี่น้องเด้อนะครับ แก่กลับบ้านแล้วครับ ไปผมพาพี่น้องไปเบิ่งเส้นทางเนาะครับเนาะ เส้นทางที่จะมาเนาะครับพี่น้อง พอดีผมมาช้าเด้อพี่น้องเด้อออก <laughs> เลิกงานก่อน มาช้าก็บ่ทันแล้วครับ นี่นะครับปั๊มน้ำมันนะครับจุดปั๊มน้ำมันนะครับพี่น้องเด้อจุดบริเวณปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันปีโต อ่าธงชัยปิโตรเลียมนะครับ โอ้สั่นเลย นี่ครับเส้นทางนะครับพี่น้องเด้อเส้นทางเด้อพี่น้องท่านใดอยากมาซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับเส้นทางนะครับ อันนี้จะไป อ่ายางตลาดได้อพี่น้องเด้อเส้นนี้จะไปยางตลาดนะครับ นะครับนะครับบ้านหัวนาคำนะครับพี่น้องเด้อนะบ้านหัวนาคำครับผม นะครับ เอ่อฝั่งนี้จะเข้าเชียงยืนนะพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่จะเป็นเชียงยืนนะครับเข้าไปเชียงยืนนะครับติดถนนสี่เลนนะครับ ติดถนนสี่เลนนะครับพี่น้องนะนี่ บริเวณนะครับ นี่ครับบริเวณที่เพิ่นมาซื้อมาขายนะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นแก่กลับแล้วนะครับเนาะ ติดสมซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อติดสมซีเรียสครับผมขอประชาสัมพันธ์นะพี่น้องเนาะนัดต่อไปนะครับวันอังคารนะครับเนาะ วันอังคารต่อไปนะครับก็เดี๋ยวพี่น้องมาซื้อมาหาได้นะครับที่บ้านหัวนาคำนะครับเนาะ ตำบลหัวนาคำนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับนัดต่อไปหาพี่น้องอยากซื้อขายนะครับเนาะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับวัวควายนะครับเนาะ เอาก็สิฝากเพียงส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะครับเนาะ เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจนะครับ การที่คลิปต่อไปนะครับ เพื่อจะ ไปค่าน้ำมัน <laughs> พอได้ค่าน้ำมันขี่รถไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ นัดหน้าสิถ่ายนัดหน้าก็ไปสิธาตุเด้อพี่น้องเด้อไปสิธาตุนะครับ ติดตามเรื่อยๆนะครับเนาะกดติดตามเรื่อยๆเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ